สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าที่ซันออโต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องรัฐที่ซันออโต้ค่ะ
ยกขบวน MG มาไว้ที่ซันออโต้แล้วจ้า
จะมีรุ่นไหนกันบ้างไปชมกันเล
ไปเล
ย
ย เกียร์แปดสิบ
คันนี้เลยค่ะ เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะคะ น้องคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้าจ้ะพี่ๆจ๋า มาพร้อมกับราคาแค่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนค่างวดแค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ และน้องคันนี้ยังมาพร้อมกับโปรล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ
มาพบกับคันนี้เลยค่ะ เป็น เอ็ม จี ห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว D พัทนะคะ ซี วี ที เกียร์ แปด สปีด ปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ ไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาขายอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หกพัน บาท จัดได้เลยจ้า มาเจอกันอีกคันหนึ่งเลยค่ะ คันนี้เป็น เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ หนึ่งจุดห้า ตัว X Sloop นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลย ราคาขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ สี่พัน บาทครับผม และที่สำคัญยังมีโปรยางใหม่ด้วย
น้องคันนี้ค่ะ เอ็ม จี เอช เอส หนึ่งจุดห้า ตัวดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ น้องมาพร้อมกับราคาแค่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจากพี่ๆจ๋าผ่อนค้างงวดแค่เพียงเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ และน้องยังมาพร้อมกับโปรยางใหม่ด้วยนะคะ และน้องคันนี้ค่ะพี่ขาพี่ใหญ่ของเรานะสำหรับน้อง เอ็ม จี Xpander Double Cab นะคะ Grand X นะคะ เครื่อง สอง ปั่นนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ น้องมาพร้อมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จากพี่จ๋าผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นค่ะ
อยากได้รุ่นไหนก็บอกมา เอ็ม จี มารวมตัวกันอยู่ที่ซันออโต้
และพี่พี่ขาอย่าลืมนะคะ ซันออโต้เซ็นเตอร์คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ ต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ